สวัสดีครับแฟนๆชาว The Shock ผมป๋าออส The Shock กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งในช่วงของ The Shock Story เรื่องราวความน่ากลัวความสยองขวัญที่ถูกกล่าวขานที่ถูกเล่าในรายการ The Shock กลับมาอีกครั้งหนึ่งในรูปแบบของ The Shock Story ครับ หลายเรื่องที่ผ่านไปเชื่อว่าเพื่อนๆคงจะได้ฟังกันไปบ้างแล้วนะครับคงมีความสุขแล้วก็หลอนไปกับประสบการณ์เรื่องเล่าของเพื่อนๆที่เคยเล่าแล้วก็กลับมาเล่าอีกครั้งหนึ่งในช่วงของ Shock Story วันนี้พาคุณผู้ฟังไปฟังเรื่องราวของคุณกรณ์ครับ เรื่องรองเท้าแดง เรื่องเล่าเรื่องนี้คุณกรณ์พบเจอเมื่อตอนที่ยังเรียนหนังสืออยู่ที่จังหวัดลพบุรี และด้วยความที่คุณกรณ์อาศัยอยู่กับคุณปู่คุณย่าเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เข้าไปทำงานในกรุงเทพครับ ในช่วงนั้นคุณกรณ์จะสนิทกับคุณครูท่านหนึ่งชื่อว่าครูรถ ซึ่งครูรถเนี่ยจะคอยสอนหนังสือคุณกรณ์ทุกๆวันจนคุณกรณ์เรียกคุณครูท่านนี้ว่าแม่ และด้วยความที่สนิทสนมกันมากแม่รถก็ได้กล่าวกับกรณ์ว่าให้เรียนหนังสืออยู่ที่นี่นะไม่ต้องไปไหน แต่ด้วยความที่เป็นเด็กก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนักจนกระทั่งคุณกรณ์นั้นเรียนจบม สาม คุณกรณ์ก็ไม่ได้เรียนต่อครับแต่หอบเสื้อผ้าไปทำงานที่กรุงเทพ คุณกรณ์ก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพจนกระทั่งวันหนึ่งมีโทรศัพท์โทรมาบอกคุณกรณ์ว่า คุณย่าเสียชีวิตแล้ว ตัวของคุณกรณ์ก็จึงต้องรีบกลับมางานศพคุณย่าที่จังหวัดลพบุรีทันที และวันแรกของงานศพ แขกมางานกันเยอะก็ยุ่งมากๆคุณกรณ์ก็ช่วยเสิร์ฟน้ำทำนู่นทำนี่ไปและระหว่างที่เขายุ่งๆอยู่นั้น สายตาของคุณกรณ์ก็เหลือบไปเห็นแม่รถ ซึ่งยืนอยู่ด้านนอกรั้วบ้าน คุณกรณ์ก็เลยตะโกนออกไปว่า
แม่รถครับแม่รถครับทำไมไม่เข้ามาในบ้านล่ะครับ
เข้าไม่ได้เขาไม่ให้เข้า
เข้าได้สิครับนี่มันบ้านรถนะครับทำไมจะเข้าไม่ได้
พอแม่รถเข้ามาคุณกรณ์ก็พาแม่รถเข้าไปกราบศพคุณย่าและพาลงไปนั่งฟังพระสวดที่ด้านล่าง
กุศลธรรมัง
งานสวดศพคุณย่าวันแรกก็ผ่านไปจนวันที่สองและวันที่สามซึ่งแม่รถก็มางานศพตามปกติ จนกระทั่งวันเผา วันนั้นแม่รถไม่ได้มางานเผาซึ่งก่อนต้องบวชหน้าไฟ และหลังจากงานเผาก่อนก็ตั้งใจว่าจะไปร่ำลาแม่รถที่บ้านก่อนกลับกรุงเทพ เมื่อคุณกรณ์ไปถึงบ้านแม่รถ บรรยากาศเงียบมาก มองไปในบ้านก็ดูเหมือนจะไม่มีใครอยู่ มองไปที่ประตูรั้วบ้านก็เห็นประตูรั้วนั้นล็อกอยู่ แล้วเมื่อมองเข้าไปในบ้านก็เห็นรองเท้าคู่เก่งของแม่รถวางอยู่หน้าบ้านซึ่งเขาจำได้ดีเลยว่านี่คือรองเท้าที่แม่รถใส่ไปทำงานทุกวัน ซึ่งเป็นรองเท้าสีแดงสีสันสะดุดตา ก็เลยเข้าใจว่าแม่รถน่าจะอยู่ในบ้านแน่นอนเขาจึงตะโกนเรียกอีกครั้ง
แม่รถครับแม่รถ แม่รถ
แต่ไม่มีเสียงอะไรตอบกลับมา เขาเลยตัดสินใจที่จะกลับ แต่ระหว่างที่คุณกรณ์หันหลังกลับจะเดินไปนั้น เขาก็ได้ยินเสียงแม่รถตะโกนเรียกให้เข้าไปในบ้านซึ่งเขาดีใจมากๆแล้วก็ได้ตอบกลับไปว่า
เข้าไม่ได้ครับกุญแจรั้วบ้านมันล็อกอยู่ครับ ไม่ได้หรอก เข้ามาได้เลย
และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ซึ่งคุณกรณ์ก็เข้าใจว่าแม่รถคงจะเดินมาเปิดตอนที่เขาไม่เห็นแน่ๆหลังจากที่กรณ์เข้าไปในบ้านก็พูดคุยกับแม่รถถึงเรื่องราวต่างๆและแม่รถก็ยังคงพูดเหมือนเดิมเมื่อครั้งหนึ่งที่เขายังเรียนหนังสือว่า กลับมาเรียนนะเดี๋ยวแม่จะสอนหนังสือให้ คุณกรณ์ก็ตอบกลับไปว่า
ไม่แล้วครับตอนนี้ผมทำงานแล้วคงกลับมาเรียนไม่ได้แล้ว
และคุณกรณ์ก็ขอตัวลากลับกรุงเทพแต่แม่รถบอกว่า
อย่าเพิ่งกลับ แม่ต้มน้ำมะตูมไว้ เดี๋ยวเอามาให้กิน
ระหว่างที่แม่รถเดินไปที่ตู้เย็น คุณกรณ์ก็พูดกับแม่รถว่า
แม่รถรองเท้าแดงของแม่ยังอยู่อีกเหรอ เห็นแม่ใส่มันมาตั้งหลายปีแล้วยังไม่พังอีกเหรอครับ มันไม่พังหรอกแม่ชอบ
แต่การตอบของแม่รถ ทำให้คุณกรณ์ต้องตกใจ เพราะแม่รถนั้น หันมาตอบ เฉพาะหัว หัวของแม่รถนั้นหันกลับมาด้านหลังโดยที่ลำตัวยังคงอยู่ด้านหน้าตู้เย็นเหมือนเดิม ซึ่งในตอนนั้นเขาคิดว่าตาฝาด จนต้องขยี้ตาตัวเอง และภาพที่เห็นก็เป็นแม่รถในลักษณะที่เหมือนคนปกติเช่นเดิม หลังจากร่ำลาแม่รถเสร็จคุณกรณ์ก็กลับบ้าน พอมาถึงบ้านญาติๆก็ถามว่า
ไปไหนมา พอดีไปบ้านแม่รถมา
ซึ่งทำให้ทุกคนตกใจและได้บอกกับคุณกรณ์ไปว่า แม่รถตายไปแล้วนะแกไปหาได้ยังไง
จะตายได้ยังไงอะครับ เขายังมาเปิดประตูให้กรอยู่เลย ก็ยังนั่งคุยกันอยู่เลยครับ
ทุกคนก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้น แกคงโดนเข้าแล้วล่ะ เลยทำให้คุณกรณ์หวาดกลัวแล้วรีบกลับกรุงเทพทันที แล้วเมื่อคุณกรณ์มาถึงกรุงเทพและกลับมาที่ห้องพัก พอมาถึงที่ห้องพักพบว่าเพื่อนที่พักด้วยกันไม่อยู่ ก็เลยทำให้คุณกรณ์ต้องอยู่คนเดียวในวันนั้น แล้วในคืนนั้นระหว่างที่เขากำลังหลับ คุณกรณ์ได้ยินเสียงฝีเท้าอยู่บริเวณหน้าประตู แต่คุณกรณ์ก็ไม่ได้นึกสงสัยอะไร แต่ทว่าเสียงฝีเท้านั้น กลับมาหยุดตรงหน้าห้อง และทันใดนั้น ก็มีเสียงเคาะประตูห้องอยู่หลายครั้ง ก่อนก็คิดว่าเพื่อนคงมาก็เลยรีบไปเปิดประตู แต่พอเปิดประตูออกไปกลับพบแต่ความว่างเปล่า ในใจก็คิดว่า คงต้องมีคนมาแกล้งแน่ๆ จึงหันหลังกลับไปเพื่อที่จะกลับไปนอนต่ออีกครั้ง แต่คราวนี้เสียงเคาะประตูดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง คุณกรณ์หยุดและหันกลับมา ตั้งใจว่าจะจับคนที่มาแกล้งให้ได้ แต่ทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิม คือไร้คนที่ทำให้เกิดเสียงเคาะที่หน้าประตู แต่คุณกรณ์กลับเห็นว่า มีรองเท้าส้นสูงสีแดงวางกองอยู่ตรงหน้าห้องแทน คุณกรณ์ตกใจ เอาเท้าเตะรองเท้าออกไปให้พ้นๆ แต่ทุกอย่างมันไม่ได้จบเพียงเท่านั้น และเมื่อคุณกรณ์หันหน้ากลับเข้าห้องเพื่อที่จะล้มตัวลงนอน เขากลับพบว่า รองเท้าคู่เดิมที่เขาเพิ่งเตะทิ้งไป กลับมากองอยู่ที่ปลายเตียงนอนของเขา ตอนนั้นมันทำให้คุณกรณ์ตกใจมากรีบกระโดดขึ้นไปคลุมโปงนอนบนเตียงพร้อมกับสวดมนต์ไปมาอย่างไม่ได้สติ พอเริ่มตั้งสติได้คุณกรณ์ค่อยๆเปิดผ้าห่มแล้วลืมตาออกมาดู สิ่งที่เห็นอยู่ตรงปลายเท้านั้นก็คือ ร่างของหญิงสาวในชุดสีกากีแบบคุณครูใส่รองเท้าสีแดง คุณกรณ์ตกใจมากพยายามจะลุกหนีแต่ก็ลุกหนีไปไหนไม่ได้ และทันใดนั้นเองร่างนั้นก็ค่อยๆเข้ามาหาเขา และพอใกล้มาถึงตัวคุณกรณ์ ร่างนั้นก็กระโดดขึ้นมาคร่อมไปที่ร่างของคุณกรณ์พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า
ก่อน กลับไปเรียนเถอะ อยู่กับฉันอยู่กับแม่แม่จะสอนให้
พอจบคำพูดประตูห้องก็เปิดขึ้นมา พร้อมกับเสียงร้องของกรลั่นห้องจนเพื่อนตกใจตะโกนถามกรกลับไปว่ากรกรมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไร
โดนผีหลอกโดนผีหลอกโดนผีหลอก
ซึ่งทำให้เพื่อนๆของเขาตกใจมากพอรุ่งเช้าคุณกรได้โทรกลับไปบอกคุณปู่ถึงเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คุณปู่ก็บอกว่า
ไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวปู่จัดการให้เอง
และตั้งแต่วันนั้นมา กร ก็ไม่เจอดวงวิญญาณของแม่รถหรือคุณครูรถอีกเลย โอ้โห ผมฟังจบผมเล่าจบผมก็พยายามนึกนะครับว่า แม่รถหรือคุณครูรถเนี่ยเมื่อชาติที่แล้วอาจจะเป็นคุณแม่แท้ๆของคุณกร ก็เป็นได้เหมือนกันนะครับคุณผู้ฟังเป็นยังไงครับกับเรื่องราวของ ความหลอนในแบบ Shock Story ชอบไม่ชอบคอมเมนต์ตอบกันมาได้ในช่องตอบด้านล่างเลยนะครับเพื่อนๆแล้วนี่คือความหลอนอีกรูปแบบหนึ่งจากเรื่องเล่าที่เคยประสบความสำเร็จอย่างมากในรายการ The Shock ของเรานำกลับมาทำใหม่เล่าใหม่ในรูปแบบของ Shock Story ชอบแบบไหน mood and tone ยังไงเรื่องราวสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่ไหนลองแจ้งพวกเราทีมงาน The Shock เข้ามานะครับ วันนี้ตอนนี้หวังว่าคุณผู้ฟังแฟนๆ The Shock คงจะมีความสุขไม่มากก็น้อย แต่ถ้าหากผิดพลาดประการใดทีมงาน The Shock น้อมรับทุกคำติชมนะครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ